สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Teacher ขวัญในวิชาพละศึกษาเหมือนเดิม วันนี้ Teacher ขวัญก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันที่บ้าน ซึ่งแบบฝึกในวันนี้ของ Teacher ขวัญก็คือการฝึกกระโดดขาเดียว แต่ก่อนกระโดดขาเดียว เดี๋ยว Teacher ขวัญจะพาไปอบอุ่นร่างกาย warm up กันก่อนอ่ะถ้าพร้อมแล้วเรามาทำตาม Teacher ขวัญเลยท่าที่หนึ่งให้เด็กยืนมือชิดกันนี้เท้าชิดชูมือขึ้น เด็กไปเท้า one two three four five six seven eight nine ten ชนกัน จับปลายเท้าลูกก้มตัวลง one two three four five six seven eight nine ten ท่าต่อไปเด็กยืดขาหนึ่งข้างพับขาหนึ่งข้าง อ้าวเด็กตัวไปข้างหลังอึ๊บ one two three four five six seven eight nine ten สลับข้างชึบ พับขา one two three four five six seven eight nine ten โอเค เรียบร้อย เป็นยังไงบ้างเด็กๆ เล่นเกมสนุกไหมลูกนะทุกครั้งเลยเราอย่าลืมอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกลืม cool down นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามายืด cool down กันก่อนเลยท่าที่หนึ่ง ยืดขาตรงๆเลยลูกแบบนี้ มือแตะ ช่วย Teacher ขวัญนับเลย one two three four five six seven eight nine ten โอเคต่อไปรูปตัว V แตะ one two three four five six seven eight nine ten อ้าวไปทางซ้ายไป one two three four five six seven eight nine ten เปลี่ยนข้าง one two three four five six seven eight nine ten ต่อไปท่าที่สองให้เด็ก ซ้ายหันแบบนี้ลูกยืดขา หน้าอกไม่เกินหัวเข่านะลูกขามือวางที่หัวเข่าขาหลังอย่าตึงนับ one two three four five six seven eight nine ten โอเคจากนั้นสลับข้างลูกข้างนี้ ขาลึงขาตึง one two three four five six seven eight nine 10 ต่อไปท่าที่ 3 ให้เด็กเอามือจับเข่า ย่อแล้วก็ยืดวันนี้เรายืดขาเยอะหน่อยเพราะว่าเราใช้ขาทำกิจกรรมเยอะเนาะไป one two three four five six seven eight nine 10 ต่อไปอีกหนึ่งท่า ให้เด็กยืน เท้าชิดแบบนี้ลูกเท้าชิดแบบนี้ กางแล้วก็หุบ นี่ ฮึบอ่ะลองดูไป one two three four five six seven eight nine 10 สำหรับ step ที่ 2 เมื่อกี้เราฝึกการทรงตัวไปแล้วทีนี้ teacher ขวัญให้เด็กลองกางแขนออกปึ๊บแบบนี้ ดูนะดูเท้า teacher ขวัญกางแขนออกแบบนี้เลย ลองค้างไว้10 วินาทีปึ๊บ one two three four five six seven eight nine 10 อีกหนึ่งรอบลองเปลี่ยนข้างนี้บ้างปึ๊บ one two three four five six seven eight nine 10 โอเค step ที่ 2 ง่ายมากเลยใช่ไหมลูก ต่อไป step สุดท้าย step ที่ 3 การจะกระโดดขาเดียว step สุดท้าย กระโดดก็คือการจับลูก ทีนี้เมื่อเด็กฝึกยืนขาเดียวคล่องแล้วใช่ไหมลูก เราจะฝึกกระโดด อ่ะเด็กเอาขาไปข้างหลังแบบนี้ เท้าไปข้างหลังลองฝึกกระโดดลูก jump jump โดยที่เด็กๆห้ามเอาขาข้างนี้ลงแบบนี้ jump jump แบบนี้ไม่ได้นะคะลูกยกปุ๊บ กางอีก jump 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 โอเค อ่ะ เดี๋ยวทำพร้อมกัน 10 time เตรียมตัวปุ๊บ one two three four five six seven eight nine 10 ถ้าใครไม่ถนัดข้างขวาลองข้างซ้ายบ้างปึ๊บ one two three four five six seven eight nine 10 โอเค และอีกหนึ่งแบบฝึกก็คือให้เด็กฝึกกระโดด ข้างลูกซ้ายขวาซ้ายขวา ปึ๊บ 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 นี่อ่ะลองข้างนี้บ้าง โอเค ให้เด็กๆฝึกทั้ง3แบบฝึกนี้ก่อนจะไปเล่นเกมนะลูก ฝึกให้ชำนาญ ถ้าเด็กชำนาญแล้วเด็กก็จะสามารถไปเล่นเกมของ teacher ขวัญได้ อยากเล่นเกมหรือยังลูก ถ้าอยากเล่นแล้วไปชมกันเลย ต่อไปแบบที่2วาง marker 5 ชิ้นเหมือนเดิมลูก วางเป็นแนวตรงแบบนี้ โดยที่เราจะฝึก กระโดดไปข้างหน้าและถอยหลัง ดูนะลูก ลองเปลี่ยนข้างบ้าง อย่าให้โดน marker นะ โอเค เมื่อเด็กๆฝึกทักษะการกระโดดขาเดียวกันแล้วนะ ต่อไป teacher ขวัญจะให้เด็กลองฝึกกระโดดขาเดียวแบบเคลื่อนที่ โดย teacher ขวัญจะมีทั้งหมด 3 แบบฝึก ตอนนี้เราไปทำแบบฝึกที่ 1 พร้อมกับ teacher ขวัญเลย มาตามมาเลย แบบที่ 1 ให้เด็กวาง marker แบบนี้นะลูก 5 ชิ้นหรือถ้าใครไม่มีใช้ขวดน้ำหรือตุ๊กตาอะไรก็ได้ลูก วางเว้นระยะ เท่าก้าวของตัวเองแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็วางไว้ค่ะ แบบฝึกที่ 1 ยกขา ไป ซิกแซกไปเลย แขนข้างบ้างของข้างนี้ เอาละเด็กๆทีนี้เราจะเอากระต่ายขาเดียวมาเล่นเกมกัน โดยที่ให้เด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าหรือเพื่อนก็ได้อ่ะทีนี้ teacher ขวัญมีพรีเซนเตอร์ก็คือ teacher บู teacher แอนแล้วก็ teacher หนิงเราจะมาเล่นกระต่ายขาเดียว โดยเราจะหากระต่ายโดยการสุ่มก็คือ คว่ำมือหรือหงายมือนะลูก ใครทำไม่เหมือนเพื่อน คนนั้นจะได้เป็นกระต่ายขาเดียวก่อนอ่ะมาเรามา random กันเลย น้อยออก น้อยออก เชอขวัญหงายมืออยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นเชอขวัญจะเป็นกระต่ายก่อน ทีนี้คนเป็นกระต่ายเด็กก็กระโดดขาเดียวแบบนี้ที่เหลือให้วิ่งหนีนะ ถ้า teacher ขวัญไปแปะโดนใครคนนั้นต้องมาเป็นกระต่ายแทน teacher ขวัญ Are you ready? พร้อมแล้ว ไป เฮ้ย ไปไป โดน teacher หมู teacher หมูต้องเป็นกระต่าย เอ้า teacher นิม teacher นิมเป็นกระต่ายเลย โอ้ยโอเคแบบนี้ลู สนุกไหมเอาอีกหนึ่งรอบเอาอีกรอบเดี๋ยว teacher ขวัญโดนแปะ teacher ขวัญเป็นกระต่ายก่อนพร้อมแล้ว ไป ไป เร็ว โอ้ teacher ปูผิวมาก โอ้ย เหนื่อยแล้ว สำหรับกิจกรรมและเกมในวันนี้เด็กๆสามารถเอาไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่า ที่บ้านหรือชวนเพื่อนๆเพื่อนบ้านมาเล่นได้เลยนะลูกสำหรับกิจกรรมนี้จะฝึกให้เด็กๆมีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงเนาะและต่อไปสัปดาห์หน้า teacher ขวัญจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆเล่นอย่าลืมรอติดตามกันเลยนะสำหรับวันนี้ teacher ขวัญขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย